กับ
พักผ่อนนะครับ
ห้าโมงครึ่งนะคะ ของน้องๆแป๊บหนึ่งนะ
ให้น้องๆได้พักผ่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาชม line dance กันนะครับ รอบนี้นะฮะ นะครับ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งกลับนะคะ ผู้สนับสนุนตลาดนัดสุขภาพนะคะ เดี๋ยวน้องเขามีต่อนะคะ ตอนนี้ให้น้องเขาพักนิดนึงนะคะค่ะ
เดี๋ยวน้องๆนะครับ เดี๋ยวพร้อมแล้วก็ไปทานน้ำนะครับ คือเจ้าของน้ำนะครับ พี่แต๋วนะครับ เจ๊แต๋วนะครับ เสื้อแดงคนนี้นะครับ เดี๋ยวร้านเฉาก๊วยนะครับ
มี มีคนสนับสนุนนะคะเขาบอกว่าถ้าโรงเรียนมาแสดงที่ตลาดนัดสุขภาพเนี่ยเขาจะดูแลเด็กๆเลยค่ะ
นะครับ นะครับ นะครับ
เพราะที่นี่เป็นเป็นตลาดผู้ใหญ่ใจดีค่ะ ทุกคนใจดีมากนะคะ เป็นตลาดรอยยิ้ม ตลาดแห่งความสุขนะคะ ในเมืองหาดใหญ่เราคิดว่าตลาดเราเนี่ยมีจุดเด่นมากเลย เพราะว่าเรามีแต่ความสุขบรรยากาศดีนะคะ อากาศบริสุทธิ์เรามาขยายปอดกันที่นี่นะคะ